นี่ เอามือสกปรกมาจับชุดเจ้าสาวร้านฉันได้ยังไงเนี่ย นี่รู้หรือเปล่า ชุดหนึ่งเนี่ยราคามันแพงมากเลยนะ
หยุดพูดไปเลย ทำอะไรอ่ะอย่าคิดว่าผมไม่รู้ไม่เห็นนะ กล้องวงจรปิดก็มี
เข็ม เราเลิกกันเถอะ
อะไรกันอ่ะ
เออเดี๋ยวก่อนสิพี่หนึ่ง พี่จะมาเช่าชุดแต่งงานร้านนี้จริงๆเหรอ
ใช่สิ
จริงๆฉันว่า ไม่ต้องเช่าก็ได้นะ
ไม่เป็นไรหรอก พี่อ่ะอุตส่าห์เก็บเงินเพื่อที่จะมาเช่าชุดแต่งงานของเราสองคนเลยนะ
แต่ฉันว่าจริงๆใส่ชุดธรรมดาก็ได้อะถ้าเช่าไปอะมันจะเปลืองเงินเอาเปล่าๆนะพี่
เอาเถอะนะ งานแต่งงานของเราสองคนน่ะมีแค่ครั้งเดียวในชีวิตนะ เดี๋ยวนี้พี่ก็ตั้งใจไว้แล้วอ่ะ ลินอย่าทำให้พี่เสียความตั้งใจเลยนะ
ก็ได้จ้ะ
ลูกค้าสวัสดี เน่ ร้านฉันน่ะเขาไม่รับคนสวนกับคนใช้หรอกนะ
ไม่ใช่หรอกครับ คือเราสองคนอ่ะจะมาเช่าชุดแต่งงานนะครับ
ใช่ค่ะพอดีว่าพวกฉันสองคนกำลังจะแต่งงานกันก็เลยว่าจะมาดูชุดเจ้าสาวร้านคุณนะคะ
เฮ้ยลิน ดูชุดนี้สิ ถ้าลินใส่อ่ะน่าจะเหมาะน่าดูเลยอ่ะ
เหรอ สวยมากเลยอ่ะ สีขาวสะอาดตาจังเลยอ่ะ
นี่ เอามือสกปรกมาจับชุดเจ้าสาวร้านฉันได้ยังไงเนี่ย นี่รู้หรือเปล่า ชุดหนึ่งเนี่ยราคามันแพงมากเลยนะ แล้วถ้าแกทำสกปรกอ่ะ เอาไปส่งสักครั้งหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆน้ำหน้าอย่างพวกแกสองคนน่ะมีปัญญาชดใช้ด้วยเหรอจ๊ะ
ฉันขอโทษด้วยจริงๆจ้ะ ไม่รู้ว่าชุดนี้จะแพงขนาดนั้น
ถ้ารอบหน้าเนี่ยจะมาดูชุดเจ้าสาวอ่ะก็หัดอาบน้ำแต่งเนื้อแต่งตัวให้มันดูดีหน่อยสิ อ๋อแล้วก็สำเนียกตัวเองไว้ด้วยนะ ว่าพอมีเงินเช่าชุดเจ้าสาวร้านฉันหรือเปล่า อี ชุดเจ้าสาวร้านฉันเลอะหมดแล้วอ่ะแล้วจะทำยังไงกันล่ะทีเนี้ย เฮ้ย
ตรงไหนล่ะคะ เท่าที่ฉันเห็นน่ะ ก็ยังไม่เลอะเลยนี่คะ
ลิน คุณครับ ผมต้องขอโทษแทนแฟนผมด้วยนะครับ
ตายจริง ท้องใหญ่ขนาดเนี้ย ยังคิดจะมาเช่าชุดแต่งงานอีกเหรอจ๊ะจะใส่ ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ <sighs> ฉันว่าเจ้าสาวท้องก่อนแต่งอ่ะ ไม่ต้องมาเช่าชุดอะไรพวกนี้หรอกนะ แค่มัดข้อไม้ข้อมือก็พอละมั้ง แต่งชุดธรรมดาก็แต่งงานได้นะ ฉันว่าพวกแกสองคนอ่ะ เก็บเงินเอาไว้คลอดลูกเลี้ยงลูกดีกว่า เห็นว่าค่าใช้จ่ายก็สูงพอตัวเลยนี่
อันนั้นผมก็รู้ดีครับว่าต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูง แต่วันสำคัญทั้งที เราสองคนอะก็อยากเก็บไว้เป็นความทรงจำแล้ว ชุดอันนี้ถ้าจะเช่าหนึ่งวันเท่าไหร่ล่ะครับ
ขั้นต่ำวันละสองพันห้า
สองพันห้าเลยเหรอครับ ผมมีงบแค่สองพันเองอะ คุณพอจะลดให้ได้ไหมครับ
ไม่ได้
อย่างนั้นผมขอเช่าเป็นรายชั่วโมงได้ไหมครับ อย่างน้อยได้ให้แฟนผมใส่ถ่ายรูปก็ยังดี
ไม่ได้ก็คือไม่ได้ไง อะไรกันเนี่ย ยืนหน้าสลอนอยู่ตั้งนาน มีเงินติดตัวแค่สองพันเนี่ยนะ ร้านฉันน่ะไม่มีชุดเจ้าสาวราคานั้นหรอกจ้ะ ฉันว่าพวกแกสองคนน่ะแต่งงานให้มันจบๆไปก็พอไม่ต้องมาใส่ชุดเจ้าสาวร้านฉันหรอก
แต่ว่าคุณครับ
พี่ ไม่เป็นไรหรอกฉันว่าไม่ต้องใส่ชุดเจ้าสาวก็ได้
ถ้าพวกแกสองคนไม่มีเงินอ่ะก็ออกไปจากร้านฉันได้ละ
ไปเถอะพี่
สวัสดีครับคุณลูกค้า เดี๋ยวรอก่อนนะครับ
ค่ะ
เออคุณเข็ม มีอะไรกันหรือเปล่าครับ
คุณบาวสวัสดีค่ะ ก็แค่พวกลูกค้าสองคนมาดูชุดเจ้าสาวแต่ไม่มีปัญญาจ่ายเงินนะคะ แถมไม่พอนะมันยังเอามือสกปรกมาจับชุดเจ้าสาวของคุณบาวอีกอะดูสิคะเลอะหมดเลยอะ
ก็ไม่เห็นเลอะเลยนี่ครับ คุณเข็ม คุณเองก็เป็นพนักงานในร้านผมแทนที่จะบริการลูกค้าให้ดีมาใส่ร้ายลูกค้าแบบเนี้ยใช้ไม่ได้เลยนะครับ
แต่ มันเลอะจริงๆนะคะคุณบาว
หยุดพูดไปเลย ทำอะไรอ่ะอย่าคิดว่าผมไม่รู้ไม่เห็นนะ กล้องวงจรปิดก็มี อ๋อ หรือว่าคุณอิจฉาเขาสองคนที่เขาจะได้แต่งงานกัน
มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะคะ
มันจะไม่ใช่อย่างนั้นได้ยังไงอะ คนเราอะเวลาเห็นคนอื่นเขามีความสุขแทนที่ตัวเองจะยินดีด้วย นี่คุณแสดงอาการออกมาแบบเนี้ยเขาเรียกว่าคนอิจฉาชัดๆขืนคุณยังทำตัวแบบเนี้ยออกจากร้านผมไปซะ
คุณบาวอย่าเพิ่งไล่ฉันออกเลยนะคะ ฉันขอโทษคุณทั้งสองคนด้วยอ่ะ ฉันยอมรับก็ได้ค่ะว่า ฉันเป็นอย่างที่คุณบาวพูดอะ จ๊อบ เป็นไง เขาใส่ชุดเจ้าสาวแล้วสวยไหม
เข็ม เราเลิกกันเถอะ
อะไรกันน่ะ อาทิตย์หน้าเราก็จะแต่งงานกันแล้วนี่
พี่ว่าเราสองคนคงไปกันไม่ได้
อะไรกันล่ะจ๊อบ แล้วงานแต่งงานของเราล่ะ จ๊อบ อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะคุณบาว ฉันขอโทษแล้วค่ะ
นี่คุณเข็ม ผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณเจออะไรมาบ้างนะ แต่คุณเองก็ไม่ควรเอาอดีตของคุณนะ มาทำลายความสุขของคนอื่นเขาแบบเนี้ย
ให้อภัยฉันอีกสักรอบไม่ได้หรอคะคุณบาว
ไม่ได้ ออกจากร้านผมไปเลย
เออ ออกก็ออก ร้านเฮงซวยแบบเนี้ย ถ้าขาดพนักงานดีเด่นอย่างฉันสักคนไป ก็ไม่มีใครหน้าไหนอยากจะเข้ามาในร้านนี้หรอกนะ
เดี๋ยวก่อนครับ
ฉันว่าแล้วเชียว ยังไงคุณบาวก็ไม่กล้าไล่ฉันออกใช่ไหมล่ะคะ ถ้าร้านเนี้ยเกิดขาดฉันสักคนไป มีหวังต้องลำบากแน่ๆเลยใช่ไหมล่ะคะ
ไม่ใช่ นี่คุณกล้าดียังไงมาเอาเครื่องเพชรในร้านผมมาใส่แบบเนี้ยถอดออกมาเลยนะ
อ๋อ อีเพชรเกเนี่ยนะ ฉันก็ไม่อยากใส่มากนักหรอก
ถอดมาเลยถ้าคุณไม่ถอดเดี๋ยวผมจะแจ้งตำรวจจับ
เออ ถอดอยู่แล้ว ร้านเฮงซวยแบบเนี้ย ฉันคงไม่อยากอยู่เหมือนกันน่ะ
เออ ทางร้านเราต้องขอโทษลูกค้าด้วยนะครับที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับ เราสองคนนะ คงไม่เหมาะกับชุดแต่งงานอย่างที่ผู้หญิงเมื่อกี้พูดก็ได้ครับ
จริงด้วยค่ะ พี่ ฉันว่าเรากลับกันเถอะ จริงๆอ่ะงานแต่งของเราไม่จำเป็นต้องมีสิ่งของหรือว่าชุดเจ้าสาวแบบนี้ก็ได้
ไม่ได้เลยนะครับ วันสำคัญแบบนี้ทั้งทีพวกคุณสองคนเองก็ควรจะมีชุดหล่อๆสวยๆใส่งั้นทางเราจะลดราคาให้เป็นพิเศษเลยนะครับ
มันจะดีเหรอคะ
ดีสิครับพวกคุณสองคนรู้ไหมครับ ตอนที่ผมแต่งงานกับแฟนนะก็ไม่มีโอกาสได้ใส่ชุดแต่งงานหล่อๆสวยๆแบบนี้หรอกครับ ช่วงนั้นนะผมกับแฟนก็ลำบากแต่พอมาตอนเนี้ยผมเองนะตั้งตัวได้แล้วก็เลยมาเปิดร้านให้เช่าชุดแต่งงาน เพื่อเติมเต็มความฝันของผมกับแฟนนะครับ
คุณเองก็มีช่วงชีวิตแบบนั้นด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่ทราบว่าพวกคุณสองคนมีงบมาเช่าชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวเท่าไหร่ล่ะครับ
มีแค่สองพันนะครับว่าอยากจะเช่าชุดเจ้าสาวอย่างเดียวอะครับ
อืมผมมองว่าถ้าเช่าชุดเจ้าสาวอย่างเดียวอ่ะมันจะแปลกๆนะครับ งั้นเอาอย่างนี้ไหมครับเดี๋ยวทางร้านเราจะให้เช่าชุดเจ้าบ่าวกับชุดเจ้าสาวในราคา สองพัน บาทพวกคุณโอเคไหมครับ
โอเคค่ะแต่มันจะดีเหรอคะ
ดีสิครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับงั้นเดี๋ยวเราไปลองชุดกันเลยดีกว่า
ได้ค่ะ
ทางนี้เลยครับ